สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing อยู่กับปอมชริดาพรหมโยธีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องหนี้ทั่วโลกกันนะคะ ในประเทศที่พัฒนาแล้วอัตราส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี โดยเฉลี่ยในปัจจุบัน กลับมาอยู่ที่ระดับเดียวกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ประเทศต่างๆกำลังฟื้นฟูเศรษฐกิจ แต่ในปัจจุบันหนี้ในระดับนี้ไม่มีสงครามโลกเกิดขึ้นค่ะ ตรงกันข้ามหนี้ดังกล่าวได้กลายเป็นภาระเรื้อรัง มันเกิดขึ้นได้ยังไง วันนี้ Good Sharing จะมาอธิบายให้เข้าใจกันค่ะ ย้อนกลับไปก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง เรามาเจาะกันแค่สหรัฐกันก่อนค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หนี้สาธารณะของสหรัฐอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือเพียง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่เมื่อสหรัฐเข้าร่วมสงครามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด หนี้พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นกว่า ห้า เท่า เป็น สองจุดหก แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสนับสนุนกองทัพ และการผลิตยุทโธปกรณ์ แต่หลังสงครามโลกไม่ได้ติดอยู่กับภาวะหนี้ เศรษฐกิจเติบโตจนหนี้ต่อ จี ดี พี ลดลงจาก หนึ่งร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เหลือเพียง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นเอง ภาพตัดมาสู่ยุคปัจจุบัน หนี้โลกพุ่งสูงราวกับไม่มีจุดสิ้นสุด สถานการณ์กลับตาลปัตร เราไม่ได้เผชิญสงครามระดับโลก ไม่มีการฟื้นฟูประเทศหลังการทำลายล้าง สถาบันการเงินระหว่างประเทศหรือว่า Institute of International Finance ก็คือ ไอ ไอ เอฟ เปิดเผยในรายงาน Global Debt Monitor Tariffs Trade and Risks for Debt Markets เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมาบอกว่าหนี้ทั่วโลกพุ่งขึ้น เจ็ดจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ ส่งผลให้ยอดหนี้รวมโลกแต่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ โดยสหรัฐอเมริกาซึ่งปัจจุบันนั้นมีหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าหนี้สินทั้งหมดของประเทศที่ สามสิบหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงที่สุดในโลก ส่วนญี่ปุ่นล่ะคะ ระดับหนี้ของประเทศสูงมาก จนถูกมองว่าไม่สามารถดำรงอยู่ได้เป็นเวลานาน โดยหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ในปัจจุบันของญี่ปุ่นนั้น ปัจจุบันล่าสุดตอนนี้เลยค่ะ อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้แต่จีนซึ่งมักถูกมองว่าเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจ ก็ยังมีปัญหาด้านการขาดดุลที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ รายชื่อประเทศยังมีอีกมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี อังกฤษ อิตาลี ฝรั่งเศส ซึ่งล้วนเป็นเศรษฐกิจหลักที่ประสบปัญหาการกู้ยืมเงินจำนวนมหาศาล ฝั่งของตลาดเกิดใหม่หรือว่า emerging market มีบทบาทสำคัญในการเพิ่มขึ้นของหนี้ครั้งประวัติศาสตร์นี้ด้วยค่ะ โดยคิดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการเพิ่มขึ้น ส่งผลให้หนี้รวมของตลาดเกิดใหม่ แตะระดับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหก ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงเวลาเดียวกัน ด้าน โอ อี ซี ดี หรือองค์การเพื่อความร่วมมือการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ได้เปิดเผยรายงาน Global Debt Report สองพันยี่สิบห้า ระบุว่าการกู้ยืมผ่านพันธบัตรรัฐบาล และหุ้นกู้เอกชนในปี สองพันยี่สิบสี่ มีมูลค่าสูงถึง ยี่สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเกือบ สาม เท่าของระดับในปี สองพันเจ็ด ค่ะ โดยหนี้ที่มาจากพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็หุ้นกู้เอกชนทั่วโลก มีมูลค่ารวมเนี่ยนะคะมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพันธบัตรรัฐบาลในกลุ่ม โอ อี ซี ดี และหุ้นกู้เอกชนทั่วโลก จะครบกำหนดไถ่ถอนภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ ทั้งนี้อัตราส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของประเทศพัฒนาแล้ว กลับไปอยู่ระดับเท่ากับปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เกิดอะไรขึ้น ทำไมรัฐบาลทั่วโลกถึงต้องพึ่งพาหนี้สินมากมายขนาดนี้ หากต้องการทำความเข้าใจกับการเสพติดหนี้ มาย้อนกลับไปในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา โลกต้องเผชิญกับเหตุการณ์ช็อกครั้งใหญ่หลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการณ์ทางการเงินระดับโลกในปี สองพันแปด การระบาดของโควิด สิบเก้า และความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ เช่น สงครามการค้า สหรัฐ จีน สงครามในยุโรป รัฐบาลต่างๆ มักจะหันมาใช้การกู้ยืมเงินเป็นวิธีแก้ปัญหาในแต่ละครั้ง ซึ่งจากการสัมภาษณ์นักเศรษฐศาสตร์โดย เอฟ ที ดอท คอม อธิบายนะคะว่าในช่วงเวลานั้น ซึ่งเป็นช่วงวิกฤต ก็ดูจะสมเหตุสมผล ผู้คนมักมองหาความช่วยเหลือจากรัฐบาล เช่น เงินกระตุ้นเศรษฐกิจ เงินช่วยเหลือการว่างงาน เงินช่วยเหลือภาคอุตสาหกรรมที่กำลังประสบปัญหา และรัฐบาลซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้รับประกันในการฉุกเฉิน ก็จะควักเงินจากกระเป๋าสตางค์ของตนเอง แต่สิ่งสำคัญคือรัฐบาลไม่ได้แค่ใช้เงินที่มีอยู่เท่านั้นนะคะ แต่ยังกู้เงินเพิ่มและมากขึ้นอีกด้วยค่ะ วัฏจักรการกู้ยืมเงินเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ก่อให้เกิดปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อวิกฤตสิ้นสุดลง หนี้ก็จะไม่หมดไป ในทางกลับกัน รัฐบาลมักจะพบว่าตนเองเนี่ยต้องกู้เงินมากขึ้น เพียงเพื่อชำระดอกเบี้ยของหนี้ที่มีอยู่ โอลิวิเย บรองชาร์ด นักเศรษฐศาสตร์ผู้ที่เคยทำงานกับกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ ระหว่างวิกฤตการณ์ในปี สองพันแปด เขากล่าวว่าโรคเสพติดหนี้สามารถเกิดขึ้นกับประเทศใดก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ และเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ยากที่จะหลุดพ้นจากมันได้ ต้นทุนที่ซ่อนเร้นของหนี้เป็นจุดของเรื่องราวที่น่ากังวลยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าระดับหนี้ที่เพิ่มขึ้นมา พร้อมกับต้นทุนแอบแฝงที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น กว่าจะเห็น กว่าจะรู้ ก็สายเกินไป ประการแรก การชำระหนี้จะมีราคาแพงขึ้น เนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น หลังจากเกิดโควิด สิบเก้า พบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วโลกพุ่งสูงขึ้น โดยในปีแรกของการระบาด แม้ว่าจะได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วโลกลดลงเหลือ สามจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด การเพิ่มขึ้นนี้เกิดขึ้นจากผลกระทบของความล่าช้าในห่วงโซ่อุปทาน ที่เริ่มส่งผลต่อราคาสินค้า ก่อนที่สงครามรัสเซียยูเครนจะยิ่งทำให้สถานการณ์นั้นแย่ลง ปัญหาที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง อย่างเช่น ราคาพลังงานและอาหารที่เพิ่มขึ้น ความไม่มั่นคงทางการคลัง หลังการแพร่ระบาด และความกังวลของผู้บริโภค ได้ก่อให้เกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหม่ทั่วโลก ขณะที่อัตราเงินเฟ้อโลกในปี สองพันยี่สิบสี่ มีการคาดว่าจะสูงถึง ห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราเพิ่มขึ้นสูงสุดต่อปี นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เมื่อเงินเฟ้อสูงก็ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยพุ่งสูงขึ้น สำหรับรัฐบาลนั่นหมายความว่าต้นทุนการชำระหนี้จะสูงขึ้น เงินที่สามารถใช้ไปกับการดูแลสุขภาพ การศึกษา หรือโครงสร้างพื้นฐาน ก็ถูกนำไปใช้ชำระหนี้ และยังมีสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า crowding out หมายถึงปรากฏการณ์ที่การใช้จ่ายของรัฐบาลเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ภาคเอกชนมีโอกาสลงทุนลดลง โดยทั่วไปเกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลกู้เงินจำนวนมาก เพื่อใช้จ่าย ส่งผลให้ต้นทุนการกู้ยืมในตลาดนั้นสูงขึ้น และดึงดูดเงินทุนออกจากการลงทุนภาคเอกชน ผลกระทบนี้เปรียบเสมือนโดมิโน ก็คือหนี้รัฐบาลที่สูงขึ้น นำไปสู่อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ซึ่งอาจจะทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นชะลอตัวลง แต่ความเสี่ยงที่น่าตกใจที่สุดก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อตลาดสูญเสียความเชื่อมั่น ในความสามารถของรัฐบาลในการชำระหนี้ นักลงทุนก็เริ่มถอนตัว ผลตอบแทนพันธบัตรพุ่งสูงขึ้น และทันใดนั้นก็ต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเงินครั้งใหญ่ เรย์ เดลิโอ ผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates และก็หนึ่งในนักลงทุนชั้นนำของโลก อธิบายในการให้สัมภาษณ์กับ เอฟ ที ดอท คอม ไว้ว่า เมื่อหนี้สินสะสมและมีการจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น การชำระเงินเพื่อชำระหนี้จะบีบค่าใช้จ่ายอื่นๆ พูดง่ายๆก็คือหนี้สินกลายเป็นสถานการณ์บีบบังคับ และการจะหลุดพ้นจากภาระหนี้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ หากทั้งหมดนี้ฟังดูเลวร้าย อาจจะสงสัยว่าทำไมรัฐบาลจึงไม่หยุดกู้ยืมเงินจำนวนมากขนาดนี้ คำตอบนั้นซับซ้อนค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองอย่างมาก การลดหนี้มักหมายถึงการลดการใช้จ่ายภาครัฐ หรือว่าเพิ่มภาษี ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ไม่เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียง แล้วก็ในระบอบประชาธิปไตยที่นักการเมืองมักมองไปที่การเลือกตั้งรอบหน้าเสมอ การตัดสินใจที่ยากลำบากเกี่ยวกับหนี้จึงไม่น่าใช่กลยุทธ์ที่จะทำให้ชนะได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องการพึ่งพา เมื่อเวลาผ่านไป เศรษฐกิจก็ต้องพึ่งพาการใช้จ่ายของรัฐบาล เพื่อให้ทุกอย่างดำเนินไปได้อย่างราบรื่น การลดการใช้จ่ายอาจจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอย หรือเลวร้ายกว่านั้น แทนที่จะแก้ไขที่ต้นเหตุของการติดหนี้ รัฐบาลหลายแห่งกลับเลือกที่จะโยนปัญหาทิ้งไป พวกเขากู้เงินเพิ่มเพื่อชำระหนี้เก่า ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาในระยะสั้น ที่ยิ่งทำให้ปัญหาในระยะยาวรุนแรงขึ้น รัฐบาลก็อาจจะหาวิธีจัดการหนี้ของตนอย่างรับผิดชอบได้ หรือไม่เราก็อาจจะกำลังมุ่งหน้าสู่จุดเปลี่ยนที่เศรษฐกิจโลกไม่สามารถรักษาระดับการกู้ยืมได้อีกต่อไป ผู้เชี่ยวชาญบางคนบอกว่าเห็นสัญญาณเตือนแล้วจากตลาดพันธบัตรมีความผันผวนมากขึ้น อัตราเงินเฟ้อยังคงสูงอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศ และในขณะที่อัตราดอกเบี้ยยังคงเพิ่มขึ้น ความกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน แต่บางคนเชื่อว่ายังมีความหวังอยู่ด้วยการวางแผนอย่างรอบคอบ และมีวินัยทางการเงิน รัฐบาลสามารถทำให้ระดับหนี้ของตนคงที่ได้ โดยไม่ก่อให้เกิดความวุ่นวายทางเศรษฐกิจ สิ่งสำคัญก็คือต้องตระหนักถึงปัญหาและดำเนินการก่อนที่จะสายเกินไปค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปอมด้วยนะคะ หรือว่าจะกด Super Thanks ให้ปอมด้วยก็ได้นะคะ กลับมาพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้ากับ Good Sharing และปอมชลิดาพรหมโยธี วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ